สวัสดีครับพบกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 28 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้ผักกาดหอมเนี่ยหยิบยกเอาเรื่องของสูตร หารร้อยหาร500แต่ในที่นี้เนี่ยขออนุญาตที่จะใช้คำว่าเอา500มาหารหรือเอา100มาหารแทนกันแล้วกันนะครับ หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ตั้งคำถามว่าประชาชนจะได้อะไร จากสูตรการเมืองแบบนี้เนี่ยนะครับ หัวข้อเป็นอย่างนี้ครับประชาธิปไตยเก๊ เก๊ที่แปลว่าไม่ใช่ของจริงนั่นแหละครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับผักกาดหอมบอกว่างงครับ งง ตกลงจะเอายังไงกันแน่นะครับจากบัตรเลือกตั้ง2ใบเอา100ไปหารก็กลายเป็นเอา500ไปหารวันนี้ก็มีข่าวว่าจะกลับไปใช้บัตรใบเดียวอีกแล้วอะไรงง คือระบบเลือกตั้งของไทยเนี่ยมันดูเหมือนกำลังจะกลายเป็นสูตรฟิสิกส์บวกเคมีบวกคณิตศาสตร์เข้าไปทุกทีแล้วนะครับมันจะเริ่มจะซับซ้อนจนชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เข้าใจครับ หลังการเลือกตั้งนับคะแนนเสร็จเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าใครเนี่ยจะได้เป็นสสบ้างต้องเอาเครื่องคิดเลขเนี่ยมาจิ้มคำนวณราวกับข้อสอบปริญญาเอกยังไงอย่างนั้นเลยต้องมีการบวกลบคูณหารต้องปัดเศษกันพรรคนี้ไม่ได้สสปาร์ตี้ลิสต์เพราะว่าโควต้าเต็มพรรคโน้นกวาดไปเรียบ เพราะว่าถอดสมการแล้วเนี่ยนะครับเก้าอี้สสปาร์ตี้ลิสต์อยู่ในมือเพียบเลย ต้องใช้คำว่ามันซับซ้อนเกินไปนะครับ เอาอย่างนี้ครับ นึกถึงการเลือกตั้งก่อนปี 2540 นะครับบางครั้งเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าตอนนั้นการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยบอกว่ามันยากแล้วนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนงงเหมือนกัน มีทั้งพวงเล็กมีทั้งพวงใหญ่เรียงเบอร์ไม่เรียงเบอร์เขตเดียวคนเดียว แต่ชาวบ้านเขาก็เข้าใจนะครับ ปิดหีบเสร็จปุ๊บ นับคะแนนจบปั๊บรู้เลยไม่ต้องมาคำนวณหาสสปาร์ตี้ลิสต์ให้มันเสียเวลาเลยนะครับยุคนั้นไม่มี แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน ข้อเสียของการเลือกตั้งระบบเก่าคืออะไรคือเราจะได้สสที่เป็นนักเลงได้สสที่เป็นผู้มีอิทธิพล ในพื้นที่เข้ามาเป็นสสมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงทำให้สภาเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีคุณภาพอะไรเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของสสปาร์ตี้ลิสต์ด้วยเหตุนี้แหละครับ จุดกำเนิดของสสปาร์ตี้ลิสต์ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนับตั้งแต่ปี 2540 คืออะไรครับสสปาร์ตี้ลิสต์เจตนารมณ์คือต้องการให้มีนักวิชาการ ต้องการให้มีผู้เชี่ยวชาญต้องการให้มี กูรูเนี่ยแหละครับเข้ามาอยู่ในบัญชีรายชื่อผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคการเมืองแต่ละพรรค นี่คือจุดประสงค์เป็นเจตนารมณ์เลยนะครับแต่แม่ ปรากฏว่าไปไปมามาเนี่ยผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์มันกลับไปอัดแน่นไปด้วยกูรูนะครับไม่ใช่กูรู แล้วก็อัดแน่นไปด้วยเจ้าของเงินแล้วก็อัดแน่นไปด้วยผู้มีอิทธิพลซึ่งไม่ได้ตรงกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเลย แล้วในอนาคตนะครับอาจจะมี หัวหน้าครอบครัวเข้ามาเป็นปาร์ตี้ลิสต์ด้วยก็ได้ อาจจะมีผู้อำนวยการครอบครัวเข้ามาเป็นปาร์ตี้ลิสต์ด้วยก็ได้หรืออาจจะมีแม้กระทั่งคนทำความสะอาดในครัว ก็อาจจะได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์ด้วยก็ได้เช่นกัน เอาละครับทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเรามาดูกันว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าเจตนารมณ์เนี่ยมันถูกบิดเบี้ยวครับ ถูกทำให้บิดเบี้ยวแล้วก็เพิ่มความยากเข้าไปด้วยสูตรการคำนวณที่ชาวบ้านเนี่ยไม่เข้าใจ ว่ากันตรงๆเนี่ยนะครับที่ทำกันอยู่ในขณะนี้เนี่ยจะเป็นเอา500มาหารหรือว่าเอา100มาหารก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่จุดประสงค์คือความได้เปรียบทางการเมืองแค่นั้นเองแต่สุดท้ายแล้ว การเลือกตั้งแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับความต้องการของประชาชนก็ได้ ในขณะที่ปัญหาใหญ่ของการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการเลือกตั้งแบบไหนอันนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ แต่จะเลือกตั้งอย่างไรไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ไม่ให้มีการโกงหรือมีก็น้อยที่สุดต่างหากตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหาใหญ่ที่ควรจะมานั่งขบคิดกันส่วนจะเอา100ไปหารจะเอา500ไปหารอันนี้แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับถ้าหากว่ายังมีการโกงการเลือกตั้งกันอยู่เนี่ยไม่มีประโยชน์ ทุกวันนี้การโกงการเลือกตั้งเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าแนบเนียนกว่าในอดีตเยอะมากหมดยุคนะครับเรื่องของการแจกปลาเค็มไม่มีแล้ว หรือว่าจะเป็นการแจกรองเท้าข้างขวาก่อนการเลือกตั้งเอาไปก่อน ถ้าได้เป็นสสก็จะแจกข้างซ้ายถ้าไม่ได้ก็รอนู่นแหละครับเลือกตั้งครั้งถัดไปค่อยว่ากันไม่มีแล้วครับเรื่องแบบนี้ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาซื้อยังไงรู้ไหมครับ เขาซื้อโดยใช้นโยบายประชานิยมนี่แหละครับเอาขึ้นมาหลอกล่อเพื่อให้ได้เป็นรัฐบาลได้เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เอาไปเลยงบประมาณแผ่นดินเอาไปผลาญกันซะ มันก็เข้าทำนองว่าแจกปลามากกว่าแจกเบ็ดนั่นแหละครับเข้าทำนองเดียวกันเลย จริงๆแล้วหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยติดโลมกับนโยบายประชานิยมแบบนี้นะครับจนทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยมีปัญหาไทยเราผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้วนะครับแม้ว่าตอนนี้กำลังจะมีเชื้อบางอย่างที่เป็นอยู่บ้างก็ตาม นโยบายรถคันแรกเนี่ยนี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่ตรงที่สุดคำถามคือแล้วจะแก้ปัญหากันได้อย่างไรคำตอบคือยากครับ ยากที่จะแก้ปัญหา ในสภาเนี่ยเขากำลังยุ่งอยู่กับเรื่องการเอา100มาหารหรือว่าเอา500มาหารเพราะฉะนั้นคงไม่มีใครไปให้คำตอบหรอกครับว่าแล้วจะแก้ปัญหาการโกงการเลือกตั้งกันได้อย่างไร มีนักการเมืองหลายพรรคนะครับพยายามเหลือเกินครับที่จะบอกว่าคะแนนเสียงดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ไม่มีหรอกครับ ไม่มีแล้วครับพรรคที่ปลอดการซื้อเสียงมันมีทั้งนั้นแหละครับแต่มันต่างกันตรงที่ว่าจะซื้อมากหรือว่าซื้อน้อยเท่านั้นเอง การเลือกตั้งครั้งนี้ สู้กันหนักแน่ๆเพราะว่าฝ่ายหนึ่งบอกว่าต้องการแลนสไลด์อีกฝ่ายหนึ่งก็ตะโกนบอกว่าแพ้ไม่ได้เหมือนกัน เงินไหลเป็นน้ำแน่ๆนะครับได้เห็นแน่ๆและไม่เฉพาะกับนักการเมืองเท่านั้นนะครับแต่อย่าลืมว่าประชาชนเจ้าของเสียงเนี่ยก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับแต่ไอ้ครั้นจะไปโทษประชาชนทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้ ก็คนมันไม่มีจะกินนะครับให้ปลามาเท่าไหร่ก็เอาหมดนั่นแหละครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยสมัยนี้เนี่ยนะครับต่อให้แจกเบ็ดก็แล้วแต่บางคนไม่เอาเบ็ดนะครับเพราะว่ามันเคยตัวคือรับแต่ปลามาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเอาเบ็ดมาทำไมไม่เอาครับเอาปลาเลยกินได้เลย ปลาไปลักจับมาจากบ่อคนอื่นก็ไม่สนขอแค่ว่าแบ่งกันได้เท่านั้นพอ แต่ถ้าเกิดเรามองไปข้างหน้าเนี่ยการเลือกตั้งมันมีแต่จะสร้างวิกฤตมากกว่าโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาหรือยังครับที่คนไทยเนี่ยจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งกันใหม่ การเลือกตั้ง ต้องไม่ใช่เลือกคนที่เราชอบไม่ใช่เพราะบางคนเนี่ย ชอบโจร บางคนชอบคนโกง เราก็เลยมีสสโจรสสขี้โกงเต็มสภาไปหมดเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยชอบคนหล่อคนสวยเราก็ได้คนหล่อคนสวยเนี่ยเข้าไปในสภา แต่ปรากฏว่าไม่เคยได้อภิปรายในสภาไม่เคยได้ทำหน้าที่นิติบัญญัติอย่างครบถ้วนเลยไม่เคยเลย แล้วการเลือกตั้ง จะผลิดอกออกผลเนี่ยก็ต่อเมื่อประชาชนเลือก นักการเมืองที่มีความรู้มีความสามารถที่สำคัญคือต้องเป็นคนที่มีจริยธรรมเข้าสภาถ้าเลือกกันแบบนี้เนี่ยแหละครับนั่นแหละครับคือดอกและผลที่เกิดจากประชาชนอย่างแท้จริง แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเราต้องการแบบนี้ ก็เป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองเขานะครับจะต้องไปเฟ้นหาคนเหล่านี้เนี่ยมาให้ประชาชนเลือกให้ได้ ไม่ใช่ว่าอะไรก็จะสร้างครอบครัวขึ้นมาในพรรคการเมืองจนไม่รู้ว่าใครกันแน่ใครใหญ่กว่ากันระหว่างหัวหน้าพรรคกับหัวหน้าครอบครัวอันนี้ไม่ใช่นะครับบางคนนี่เหนียมอายครับไม่อยากจะเปิดตัวไม่อยากจะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองแล้วก็ไม่อยากจะเป็นนักการเมืองด้วยทั้งที่ทำงานการเมืองอยู่นะครับประชาชนก็งงไปไก่ตาแตกสิครับตกลงว่ามันเอามาตรฐานกันไหนแน่ เอาละครับการเมืองไทยเนี่ยสร้างความสับสนได้หมดแล้วครับถ้ามองไม่ออกถ้าตามไม่ทันก็จะต้องตกเป็นเหยื่ออันโอชะของนักการเมืองต่อไปเพราะฉะนั้นระบบการเลือกตั้งจะเป็นแบบไหน ไม่สำคัญ ขอให้เป็นที่ยอมรับของคนส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ขัดกับความรู้สึกแค่นั้นก็พอแล้วการที่เราจะไปกลัวว่าพรรคโน้นจะได้สสเยอะกว่าเพราะฉะนั้นต้องออกกฎหมายมาสกัดเอาไว้และสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็จะนำปัญหาเนี่ยกลับมาให้เราแก้กันอยู่ดีนั่นแหละครับเพราะว่ากติกาเนี่ยมันไม่เป็นสากล ประชาชนก็สำคัญมากๆนะครับ ถ้าหากว่ายังเห็นขี้มูกเป็นเต้าส่วนเราก็ต้องกินเค็มกันตลอดชาตินี่แหละครับไม่มีทางที่จะได้ลิ้มลองของหวานอย่างเด็ดขาด ประชาธิปไตยเนี่ยถ้าหากว่าปรุงให้ดีมันก็หวานนะครับอร่อยน่ารับประทานครับถ้าปรุงให้ดีนะครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยประชาธิปไตยมันไม่ได้ปรุงมันเป็นเพียงแค่ตัวประกันเท่านั้นเอง คนที่เป็นโจรเนี่ยก็อ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยได้ เห็นกันจะๆครับว่าในพรรคที่ปกครองกันแบบบริษัทเนี่ยนะครับมีท่านประธานมีลูกสาวท่านประธานเที่ยวไปชี้นิ้วสั่งอย่างงู้นอย่างนี้ กลับบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเฉยเลย อ้างประชาธิปไตยจนปากเนี่ยมันแผลบเนี่ยนะครับ แต่อาละมันก็ยากนะครับในการที่จะเข้าไปแก้ไขอะไรได้นอกจากมานั่งบ่นๆแล้วก็บ่นให้นักการเมืองเขารำคาญกันเล่นๆประชาชนกินเค็มยังบอกว่าหวานแล้วจะได้กินของหวานได้ยังไงล่ะครับนึกภาพไม่ออกจริงๆนะครับ